สวัสดีค่ะ คลิปนี้เพิ่มเติมในเรื่องของ การเจริญเติบโตของแมลง แมลงจะอาศัยการถอดคราบเพื่อที่จะตัวใหญ่ขึ้นตัวโตขึ้นนะคะ ทีนี้พฤติกรรมของการถอดคราบของแมลง ถามว่ากี่วันถอดคราบ ตัวนี้ไม่ชัดเจนเนื่องจาก มันไม่สามารถที่จะ มานั่งจับเวลาได้ เนื่องจากเราเลี้ยงบ่อรวมแบบนี้เพื่อนๆ เว้นแต่ว่าเราจะทำการทดลองในห้องทดลองเสร็จแล้วจับไปไม่กี่ตัว แล้วก็ดูว่าระยะเวลาถอดคราบของเขาอะประมาณกี่วัน แล้วก็ทำหลายๆรอบเพื่อที่จะเห็นถัวเฉลี่ยว่าการถอดคราบอะใช้เวลากี่วันนะคะ แต่ทีนี้มันไม่สำคัญกับคนเลี้ยงเนาะ สิ่งที่สำคัญกับคนเลี้ยงแล้วต้องคอยสังเกต นะบางท่านตกใจนี่ค่ะ เป็นภาพของแมลง เขาถอดคราบ เขาจะทิ้งคราบไว้ประมาณนี้ หากไม่มั่นใจว่าเป็นตัวตายหรือเป็นคราบให้เพื่อนจับขึ้นมาดูเลยค่ะ ถ้าเป็นคราบจับดูจะไม่สากมือ ถ้าเป่านี่ปลิวลมเลยนะ ปลิวแบบง่ายๆเลย ปลิวแบบไร้ชีวิต แต่ถ้าเป็นซากตายนะคะ จับขึ้นมาดูเขาจะสากมือ เป็นแข็งๆ สากมือนั่นคือซากตาย ถ้าตายตอนเล็กนี่คือเปอร์เซ็นต์การเข้าถึงแหล่งน้ำไม่ได้ ขาดน้ำ อดน้ำ แล้วก็ อากาศเอย สารเคมีเอย นะ ตัวนี้คือทำให้แมลงเล็กตาย ให้เรา สังเกต 3 ข้อนี้ แล้วก็แก้ไขปรับเปลี่ยนนะ จะช่วยในเรื่องแมลงเล็กตายน้อยลงได้ ส่วนคราบ เราจะเก็บออกก็ได้ หรือไม่เก็บออกก็ได้นะ ส่วนตัวน้านิด จะเก็บทำความสะอาด แต่วัยประมาณเนี้ย ตัวเล็กประมาณเนี้ย ถ้าเก็บตอนเนี้ย เขาจะไม่ค่อย หลบไม้กวาดเรานะ แล้วก็จะโดนทำร้าย จะมีตาย นะ ตอนเนี้ย ให้สักประมาณ เป็นกักเล็กนะ ตอนนี้ยังไม่กักเล็กค่ะ ให้เป็นกักเล็ก แล้วเราค่อยทำความสะอาดอีกรอบ จะช่วยให้เขาหลบไม้กวาดเราได้ แล้วก็เขาไม่ตายนะ วิธีทำความสะอาดง่ายๆ เพิ่มเติมมาให้อีกนิดนึง โอเค หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆใหม่ที่สังเกตแมลงยังไม่ค่อยได้นะ จับจุดสังเกตประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ